สวัสดีครับ วันนี้พามาเก็บหน่อไม้นอกฤดู หรือหน่อไม้หลงเหลือ ของไผ่กิมซุง หรือตงลืมแล้ง ไปหาแกงตอนเช้า หน่อไม้นี้ถ้ามีน้ำเขาจะออกหน่อตลอดทั้งปี ปลูกง่าย หน่อลอยแล้ว หน่อไม้ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ เกือบกิโลหนึ่ง 7 ขีด 8 ขีดแล้ว หน่อนี้น่าจะโลกว่า ก็เขาอายุประมาณ 4 ปีขึ้นไป ขอบคุณครับที่รับชม